สบายดีจ้าพี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับซาแล๊กชี้ ชาแนลคือเก่าจ้าคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมกินหลายขึ้นนะจ้าวันนี้ซาแล๊กชี้สิมาพาพี่น้องมากินแจ่วปลาดุกนะจ้า ผักกระเดาลวกนะจ้าส้มผักนะจ้าพี่น้อง กินก่อนผักชีลาวจ้า หน่อไม้ต้มจ้าพี่น้อง ป่นปลานะจ้าป่นปลาดุกนาเขาเด้อค่ะ
มามาพี่น้อง
มากินกันเลยจ้า กินกับคุณสามีคือเก่าเลยจ้ะ
กินข้าวกินข้าว
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เจียวปลา
ผู้อยู่ไกลและอยู่ไกล อยู่ทาง ลาวและไทยเฮาเนาะผู้ทางยุโรปกับพี่ๆเพื่อนๆเด้อมากินกับน้องเด้อนี่จ้ะ ป่นปลาดุกจ้ะ อืม ลุกง่ายจ้ะ ชอบเถอะ ผักกระเดา ถึงกันได้ค่ะ <laughs> ชอบแซ่บ ก็เดาพี่น้อง มาจากสิบบาทเนาะ ครับ สมบักกายเลยจ้ะ อือหือ สุดยอดเลยค่ะ
ปลาดุกหน่อย
ลูกนะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เจียวปลาดุก แล้วก็เราลวก อือหือ
ใหญ่นะอืม
แซ่บปะ
เอาไปเอาได้อืมทำยังไงแล้วหนึ่ง <coughs> อ่ะ คือ ทำใหญ่เลย อืม
อาหารบ้านเฮาก็ยังได้กระแสบเนาะ
ปลาดุกนาพี่น้องปลาดุกนา
ปลาดุกศรีสะเกษพี่น้อง อืม เขาก็เหยียบปากนั่นจ้ะแซ่บหลาย อืม วันเป็นลมคุ้มเป็นยาล่ะคือเลือดปากกระเดา จ้ะ อืม
แต่พี่น้องครับ ทำยัง
แซ่บมากจ้ะ น้ำมันต้มก็มีจ้ะ มือสวนกันอยู่พี่น้อง อืม แซ่บ กินมะขาม สมพัก สมพักกาดซ้อม อือหือ อืม กินยำแบกกระแสบในงานพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ อืม เหี่ยข้างพี่น้อง แซ่บบ่
แซ่บ
คือไปที่บ้านเฮากันนะ ฮะ แจ่วประกอบพี่น้อง จนปลา แล้วก็แจ่วประกอบ อืม หมดแล้วจ้ะ แบบแห้ง เช่สิกะอิ่มแล้วจ้าขอผักคลิปลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะ เพื่อมีกำลังเป็นกำลังใจที่ แล๊กซี่จะทำคลิปใหม่ๆให้ดูต่อไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า